สวัสดีค่ะ พ้อกันนี่ละจ้ากลับมาฮอดบ้านแล้วเรียบร้อย หลังจากไปนากับแม่ยาย วันที่นี้จะพาตรวจไปตัดผมจ้า
ตัดผมไป ยามยาอันสมใส่เพิ่นเปิดร้านใหม่ สวัสดีค่ะ ยาเพิ่นปาดอัน สำเพิ่นเปิดร้านใหม่นะ เปิดร้านขายของ
ผู้ใด
ยาสำคุณเที่ยวไม่เฮียนเฮาแต่กี่กินลาบงัวลาบหม้อนั่นนะ
บ่รู้จักเรือนเพิ่นน่ะ
เอา ทางเฮียนพอลังน่ะ
โอ้รู้จักแล้ว
นั่นละนั่นละนั่นละ แล้วก็ไปมาหอด ยาม
ตัดผมเรือนไผบัดนี้
กระจอดเฮียนเพิ่นบาดนี้ เห็นยามมุ่นอยู่เฮียนเพิ่นก็ไปจูงเพิ่นมา
โอ้วันนี้มาตัดให้
เออ แต่ยาตัดผมให้ ยาตัวละสั่น ได้ยาวอยู่เด้อไปส้มร้านยาเออ
เดี๋ยวสิเอาไปจ้าอันไปบ้านโสงน้ำใสบ้านใกล้ๆนี่ล่ะห่างกันประมาณกิโลหนึ่ง
ไปยามพี่น้อง ไปยามพี่น้อง พี่น้องเพิ่นเปิดร้านค้าไหม เพิ่นเปิดร้านค้าไหมเราบ่ได้ไปส้มเส้ยเพิ่นเลยสิไปเบิ่งไปตัดผมพร้อม พี่น้องเพิ่นเปิดร้านค้า พอร่างนี้จากหันแล้วเพิ่นก็เลยเปิด
โอ้เอาแต่แล้วเจ้าเฮ็ดอยู่หั้นล่ะบ่แล้วมาเฮ็ดข้างนอกพี้
แล้วอยู่นอกเบิดแล้วพอร่างนั่น
โอ้ แม่นเลาเฮ็ดสองหม้อง
บ่เด้ เขาไปนอกเบิดแล้วบัดย่าซ้ำก็เลยเปิด
โอ้
เปิดไปส้มเส้ยเพิ่น
เดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวจะพาตัวไปตัดผมกลับไป เล่นนำพี่น้องอยู่บ้านเพราะว่าบ้านก็บ่ได้ไกลกันห่างกิโลเดียว หนูก็เพิ่งกลับมาตาไปนานำแม่ยายก็สิไปพาตัวไปตัดผมต่อ ฮอดแล้วเรียบร้อยจ้าแต่ว่าตรวจลงรถก่อนหนูแล้ว เอ้ยหนูจอดให้ตรวจลงก่อนเพราะว่ามันบ่มีหม้องจอด บ่มีหม้องแอบ แม่สวัสดีจ้า
จ้า นี่ละบ้านยาส้มเส้ยเพิ่น
มีหยังมาซื้อ โอ้หนูคิดพ้อแล้วเอาเงินมาซื้อแมสก่อน ฮอดแล้วเรียบร้อยจ้าไอ้เรือนพี่น้องสวัสดีจ้า
ไม่ใช่เราติดตามหนูอยู่
<laughs> ถึงแล้วเรียบร้อยแล้วพายามาตัดผม
แก้วยาลูกแม่คุณ
ฮะ
แก้วยาแม่คุณ
เดี๋ยว
ลงหัวคอ ไปเอายา
จ้า
ยายว่าไม่เบิ่งหน้าแนวสัญญาว่า
<laughs>
ตัวลูกชายอู้บ่
จ้า ไอ้เป็นลูกพ่อเอจ้ะ
โอ้โลกมันยี่แดด
โลกของที่แดง
จ้า
แม่ไปหาแม่ โทรมาจะเทียบ่อยเลยล่ะ
โทรคุยกันอยู่จ้ะ
มึงเขาละ
จ้า
คุณอยากได้ไปตัด
มาตัดผมบ่
ย่าแล้วมันมาตัดผมจ้ะ
นะครับพูดนี่ล่ะก็พูดไม่ใหญ่นี่ล่ะ โอ้ยเขาก็คือบ่ออกดอกว่าหน้าตัวมันจังได ว่าลูกผมยี่แดดเนาะ
เดี๋ยวจ้ามื้อนี้ก็พาย่ามา เรือนพี่น้องเพิ่นนั่นเปิดร้านขายของอยู่ฝั่งตรงข้าม เพิ่นเปิดร้านขายของน้อยๆจ้ะก็พาย่ามาตัดผมพอดี แต่กี้ย่าก็อยู่แถวนี้ล่ะจ้ะอยู่อั่นเรือนอยู่แถวๆนี้ล่ะ ย่าว่าแต่กี้เรือนอยู่แถวนี้บัดทีนี้ก็ ขายไปอยู่บ้านหินเหล็กไฟย่าว่า แถวนี้ก็เลยมีแต่เรือนพี่น้องจ้ะเรือนพี่น้องเบิดเลย อั่นเขาเจ้าจะเอิ้นอั่นเอิ้นพ่อหนูว่าอั่นอีแอดจ้ะ โอเน็ตก็เอิ้น แม่ยายว่าอั่นแต่กี้เขาเจ้าอั่น เอิ้นแต่ว่าอีแอดอีแอดว่าซั้น เดี๋ยวท่า พาย่าไป เรือนฝั่งตรงข้ามจ้ะ เพราะว่าย่าสิไปตัดผมให้ทวด ไก่แบบหลายจ้ะ แต่กี้พระบุญไอ้เรือนพระบุญก็เลี้ยงแนวนี้ล่ะจ้ะแต่กี้มีแต่ไก่ตี แต่กี้ไก่ตีเต็มเรือนเลย แต่ว่าซุมื้อนี้เลาบ่ค่อยเลี้ยงแล้วจ้ะ กุ๊ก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  กุ๊ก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  ย่ากำลังท่าตัดผมจ้ะ นี่ล่ะจ้ะช่างผู้ตัดผู้ที่ตัดผม ย่ากับย่าตัดผมให้กัน เดี๋ยวจะได้เบิ่งจ้ะตอนเพิ่นตัดผม ช่างตัดผมจ้ะกำลังตัดแล้ว
เบิ่งแน่โอ้ยมันสิหัดคักหลาย มันสิตัดฮอดสมอง เบิ่งแน่ ห่อให้พอแห้งแล้วนี่ติดไว้แล้วนี่
ย่าตัดผมให้กันจ้ะ
ก็มาสวยมากงามนะสู
ตัดไก่ปานนี้
ไปเนาะ ทั้งอันนั้น
ก็สั่ง
นี่อันนี้
อันใด
ไม่บุญวันเขาแล้วหรอปะ
ไม่บุญวันมือนี่ ตรงหน้าวัน หาดกัน
หน้ามันหน้าไอ้อูนบ่
เออนั่นเออ
มันมีตมบ่
มีปวดหัว เขาก็สิมา โรงพยาบาลไปนั่งเขาขาดไปนั่ง จ้างคนดำ เขาบ่ได้ไปได้ผู้หนึ่งผู้หนึ่งเขามีไงบาด ขาดเขิน นี่กันไปโรงเรียนเนาะ
เริ่มทำการตัดผมแล้วนะคะทุกคน
กินข้าว
เดี๋ยวหลังจากตัดแล้วจะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ ยายกำลังเริ่มตัดผมแล้ว กลับถึงบ้านแล้วเรียบร้อยจ้ะบ่ได้ถ่ายตอนย่าตัดแล้วแล้วเพราะว่าโทรศัพท์มันแบตเบิด ย่าแล้ววันอยู่โดนโดนเติบอยู่จ้ะบัดทีนี้โทรศัพท์มันก็เลยแบตเบิดเพราะว่าหนูบ่ได้ชาร์จไป หนูเข้าใจว่าตอนแรกหนูเข้าใจว่าย่าสิไปตัดผมแล้วก็อยู่นำพี่น้องจักคราวแล้วก็กลับแต่ว่าบัดทีนี้ย่าอยู่โดน แบตโทรศัพท์ก็เลยเบิดสายชาร์จบ่ได้เอาไป โอเคจ้ะเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อจ้ะเดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ